ประเทศไทยของเราเป็น เป็นประเทศที่เปิดรับทุกอริยบทก็คือเป็นแบบ รับวัฒนธรรมจากต่างชาติเป็นเป็นประเทศที่เปิดเปิดกว้างรับทุกสิ่งทุกอย่าง ในส่วนตัวต้องบอกว่ารับวัฒนธรรมจากต่างชาติค่อนข้างมากเช่น ยุโรปหรืออเมริกา แต่ก็ไม่คลั่งไคล้หรือว่าเคลิบเคลิ้มไปมากกว่านั้นคือแบบเฮ้ยเราเรายังรู้สึกตัวว่าเรายังมีสติว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยนะถึงเราจะชอบถึงเราจะรักมากแค่ไหนแต่เราก็ยังไม่ลืมที่จะ ทิ้งวัฒนธรรมไทยของเราไป สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับอาจารย์เพชรกับอาจารย์แอมนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาตินะครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เยาวชนไทยเนี่ยหันไป หันไปแบบ สนใจวัฒนธรรมจากต่างชาติเช่นแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ซึ่งอาจารย์มีความคิดเห็นทางด้านนี้อย่างไรบ้างถามอาจารย์เพชรก่อนเลยครับ
คิดว่าโดยส่วนตัวเป็น เหตุการณ์ปกติที่มาพร้อมกับกระแสโลกาภิวัตน์
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าเนื่องจากเราเป็นประเทศเปิด กระแสต่างๆที่มาพร้อมกับกระแสโลกาภิวัตน์ก็คือกระแสวัฒนธรรมต่างชาติก็จะมาพร้อมกันด้วย เพราะฉะนั้นการที่วัยรุ่นหันไปนิยมหรือไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่างชาติก็ไม่ใช่สิ่งใหม่
ส่วนอาจารย์แอมครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับที่อาจารย์เพชรพูดครับในเรื่องของวัฒนธรรม
ก็ เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยกับอาจารย์เพชรเนื่องจากว่าเราทั้งคู่ก็เคยผ่านช่วงเวลาวัยรุ่นนั้นมาก่อน ก็เคยเห่อตามกระแสกันไป อย่างในยุคเราก็จะเป็น วัฒนธรรมของอเมริกันบ้างอะไรเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความแตกต่างข้อหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันมันมีกระแสโลกาภิวัตน์เข้ามาเยอะ แล้วก็ช่องทางของสื่อต่างๆเข้าเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นระดับความรุนแรงทั้งด้านบวกและลบเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลที่ปรากฏได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็อย่างที่เห็นถ้าจะเป็นด้านบวกก็คือว่าเยาวชนของเราก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดกว้างแล้วก็ยอมรับที่จะศึกษาอะไรที่แตกต่างออกไปจากตัวเอง มีทัศนคติที่กว้างไปกว่าสภาพแวดล้อมหรือสังคมของตัวเองมากขึ้น แต่ว่าในทางลบก็คือถ้าเกิดมีพฤติกรรมเลียนแบบ โดยเฉพาะในสิ่งที่อาจจะไม่สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพวัฒนธรรมไทย ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปตอนนี้
สำหรับ ในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาปัญหาไหมสำหรับเยาวชนไทยของเราคิดว่าเป็นปัญหาไหม
จะมองว่าเป็นปัญหาหรือเปล่าอยากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นเหมือนอาวุธมากกว่า คือมันมีทั้งในแง่บวกและในแง่ลบ ค่ะ คือในแง่บวกก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆก็สามารถนำมาเลือกรับปรับใช้เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา เพื่อจะทำให้เรามีหูตากว้างไกล แล้วก็สามารถนำเอามาใช้ในการต่อยอดสิ่งทั้งหลายที่เรามีอยู่รอบตัวเราได้ แต่ว่าในแง่ลบถ้าเรานำมาใช้ในทางที่ผิด ก็อาจจะนำมาสู่การสูญเสียอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของเรา การที่ไปสร้างความเสื่อมถอยทางด้านวัฒนธรรมบางประการได้เหมือนกัน ค่ะ
ส่วนอาจารย์เพชรคิดว่าเป็นปัญหาไหมสำหรับเยาวชนไทยของเรา
ถ้าจะดูปรากฏการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะวัยรุ่นไทยเนี่ย โอนเอียงไปทางวัฒนธรรมเกาหลีมากไปหรือเปล่า แต่ทีนี้เราก็มีการศึกษาไปการมีการเก็บข้อมูลจากวัยรุ่นวัยทำงานคนไทยจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คนนะคะเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเชิงเปรียบเทียบระหว่างสามประเทศก็คือประเทศไทยประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลปรากฏว่า ภาพลักษณ์ของคนไทยภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของคนไทยเนี่ยถือว่ายังดีอยู่ก็คือว่าคนไทยให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับสองรองจากอเมริกาก็คือมากกว่าเกาหลี รองจากอเมริกาก็เป็นที่เข้าใจได้เพราะว่าเขา ประเทศเขาเนี่ยพัฒนาไปกว่าประเทศไทยเยอะแต่ว่าประเทศไทยภาพลักษณ์ของประเทศไทยเองเนี่ยยังดูดีในสายตาคนไทยมากกว่าประเทศเกาหลีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าคนไทยมีความภูมิใจในความเป็นไทยความเป็นชาติไทย
โดยส่วนตัวเองคิดว่า มันเป็นปัญหา ซึ่งทุกวันนี้ที่อาจารย์พูดก็ก็จริงอยู่ทั้งอาจารย์แอมทั้งอาจารย์เพชรที่พูดมาคือถูกแต่ว่าในความคิดของผมคือแบบ ถ้ามันมาเรื่อยๆในอนาคตข้างหน้าคือมันไม่มันอาจจะไม่เหลือวัฒนธรรมไทยให้เราได้ดูได้เห็นกันเลยมันอาจจะเป็น เกาหลี ญี่ปุ่นหรืออเมริกาหรือยุโรปประมาณนี้ ในส่วนของอาจารย์เพชรอาจารย์เพชรคิดว่าแบบ อะไรคือสิ่งที่คลองใจ คนไทยหรือว่าเยาวชนไทยจากวัฒนธรรมต่างชาติอะไรเป็นที่คลองใจมากเลย
ความร่วมสมัยของวัฒนธรรม สิ่งที่การที่ คนไทยหรือว่าใครๆเนี่ยจะยอมรับวัฒนธรรมต่างชาติได้เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าเราต้องชื่นชอบประเทศนั้นก่อน เรามีความชื่นชอบประเทศนั้นไหมก็คือตัวนี้ก็จะดูได้จากว่าเขามองประเทศนั้นเป็นยังไงในแง่ของการพัฒนาในเชิงเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรม แล้วส่วนที่ถัดมานี่คือจะยอมรับมากน้อยแค่ไหนก็คือว่าเขามีความวัฒนธรรมที่เขาส่งออกมาเนี่ยมีความร่วมสมัยที่จะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของผู้รับได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นแดจังกึมหรือว่ากระแสอื่นๆที่ของเกาหลีที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามสร้างในโมเดลที่ ปรับเข้ากับร่วมสมัยในชีวิตประจำวันของคนในยุคโลกาภิวัตน์เพื่อที่จะส่งออกให้กับ คนที่มีความที่มีวัฒนธรรมที่คล้ายกันได้ง่ายก่อนก็คือในภูมิภาคเอเชีย
ความร่วมสมัยคือมันเป็นมันเป็นไม้เด็ดแล้วก็เป็นสิ่งที่คลองใจของวัฒนธรรมไทยหรือว่าคนไทยมากสำหรับวัฒนธรรมต่างชาติ เพราะว่า นี่แหละคือแบบคนต่างชาติคิด คิดที่จะมามาเหมือนกับว่ามาเปิดตลาด มาเปิดตลาดมาขายสินค้าให้กับคนไทย เพราะว่าเขามีความร่วมสมัยมากกว่าคนไทย แล้วอย่างประเทศของเราเนี่ยมีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนที่จะไปสู่ตลาดโลกอย่างวัฒนธรรมของเราเนี่ยมีสิทธิ์มากไหมครับถามอาจารย์เพชรเลย
ถ้าดูจากข้อมูลในการเก็บมาภายในประเทศก่อนก็จะเห็นว่าคนไทยเองเนี่ยมีความชื่นชอบมีความนิยมในวัฒนธรรมไทยสูงเป็นทุน แต่ถ้าดูในการสำรวจการเก็บข้อมูลขององค์กรต่างชาติที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ต่างๆภาพลักษณ์ประเทศต่างๆรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆนี่ก็จะเห็นว่า มุมมองของคนต่างชาตินั้นเนี่ยให้คะแนนความนิยมวัฒนธรรมไทยอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยมีศักยภาพในการส่งออกวัฒนธรรมไทย แต่ประเด็นสำคัญที่จะต้องพัฒนาก็คือว่าเราจะพัฒนา พัฒนาวัฒนธรรมไทยให้มีความร่วมสมัยยังไงเพื่อที่จะ แข่งขันบนเวทีโลก
ส่วนของอาจารย์แอมครับคิดว่าเรามีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนที่จะส่งออกวัฒนธรรมเนี่ยไปสู่สากลอ่ะ
ค่ะ จริงๆมีเยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้ากลับมามองทางด้านทรัพยากรที่เป็นต้นทุนของเราจะเห็นว่าเรามีทรัพยากรทางวัฒนธรรมที่ชัดเจนแล้วก็เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องของคน อย่างเช่นคนครอบครัวหรือชุมชนที่มีประวัติความเป็นมา อย่างปัจจุบันเราก็จะเห็นการเติบโตของตลาดหลายๆแห่งที่นำเอาเรื่องของความเป็นชุมชนเข้ามาเป็นจุดขาย เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทั้งแบบที่เป็นทางการ อย่างเช่นวัดวังต่างๆ หรือแบบที่เป็นแบบไม่เป็นทางการ อย่างเช่นหมู่บ้าน หรือว่าที่เที่ยวประเภทโฮมสเตย์ทั้งหลายเนี่ยก็มีความน่าสนใจ แล้วก็เราก็ยังมีตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถสะท้อนความเป็นไทยเยอะแยะ เพราะฉะนั้นในแง่ของต้นทุนเนี่ยเรามีอยู่เยอะ อยู่ที่เหมือนที่อาจารย์เพชรบอกก็คือว่าเราจะนำต้นทุนนี้ไปปรับ ใช้ให้มันมีความสอดคล้องกับความต้องการที่เป็นความต้องการของยุคสมัยนี้ได้อย่างไร ซึ่งในที่นี้เนี่ยในการจะทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ยต้องไปทำความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าแก่นคุณค่าความเป็นไทยอยู่ที่ไหน แก่นคุณค่าความเป็นไทยไม่ใช่ลายกนก ไม่ใช่รูปช้าง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามให้ได้ว่าความเป็นไทยไม่ได้ยึดติดอยู่กับรูปแบบเหล่านั้น แต่สิ่งที่อยู่ในรูปแบบเหล่านั้นสะท้อนอะไร สะท้อนความพิถีพิถันในการดำรงชีวิตหรือเปล่า หรือสะท้อนลักษณะความเรียบง่าย ความเป็นกันเอง ความมีมิตรจิตมิตรใจของคนไทย เหล่านี้เมื่อเราสกัดออกมาได้ จึงจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ของแก่นเนี้ยในการพัฒนาความเป็นไทย ซึ่งเมื่อสะท้อนออกมาอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันว่าจะต้องเป็นลวดลายไทย แต่อาจจะเป็นชิ้นงานเช่นเฟอร์นิเจอร์อย่างที่เราเห็นเนี่ย แต่สามารถทำให้เห็นว่ามีความเป็นไทยสอดแทรกหรือว่าแฝงอยู่ในนั้น
คือ อาจารย์เตือนไว้ว่าการที่เราจะต้องรับวัฒนธรรมจากต่างชาติมาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่ง ทางยุโรปอเมริกาเองคือทุกคนสามารถที่จะ รับทุกสิ่งทุกอย่างได้เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราแต่ว่า มันต้องมีกระบวนการคิดแล้วก็ เราต้องมีการไตร่ตรองว่าเฮ้ยสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีแล้วก็ ต้องมีครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความสนใจแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่ว่าเฮ้ย สิ่งที่เข้ามานะมันตรงนี้ดีมากตรงนี้ไม่ดี ก็ต้องก็ต้องมีการกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์เพชรอาจารย์แอมมีแบบ แนวทางในการดำเนินชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีวิธีที่จะดำเนินชีวิตไป แนวทางไหนของพระองค์ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็น ต้นแบบในการดำรงชีวิตในหลายๆเรื่อง แต่สองเรื่องที่ประทับใจ อาจารย์มากก็คือว่าข้อที่หนึ่งเลยคือการเป็นต้นแบบของผู้ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข คือการให้ก็ว่ายากแล้ว แต่ว่าการให้อย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นยิ่งยากกว่า ตัวอย่างที่สองที่สำคัญที่สำหรับในการดำรงชีวิตก็คือว่าการดำรงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และมีคุณธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงด้วยการกระทำมาตลอดทั้งชีวิต
ถามอาจารย์แอมครับอาจารย์แอมก็ มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแบบดำเนินชีวิตยังไงทำให้เราแบบจะดำเนินต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
จะจะเดินต่อไป
ของอาจารย์ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันแต่จะหยิบเหตุการณ์ที่ประทับใจเป็นเหตุการณ์ในวันรับปริญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนอาจารย์รับปริญญาที่ธรรมศาสตร์ วันรับปริญญาเนี่ยอาจารย์ก็มีโอกาสได้รับฟังพระบรมราโชวาทที่พระราชทานในวันนั้น ใจความตอนหนึ่งที่ยังจดจำได้ถึงทุกวันนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ตรัสเอาไว้ถึงเรื่องความศรัทธานี่เป็นพระบรมราโชวาทกับบัณฑิตใหม่ ท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าในการจะทำงานทุกสิ่งเนี่ยให้ทำด้วยศรัทธา ซึ่งศรัทธาในที่นี้ก็คือการที่เราเชื่อมั่นในงานนั้น แล้วก็ในประโยชน์ของงานนั้นที่จะเกิดขึ้นทั้งกับตัวเราแล้วก็กับคนรอบข้างรวมไปถึงสังคม เพราะเมื่อเรามีศรัทธาเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งนั้นแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความมุ่งมั่นในการทำงาน ความตั้งใจแล้วก็ความอดทนไม่ย่อท้อ เพราะฉะนั้นเมื่อเจออุปสรรคต่างๆ ถ้าเรามีศรัทธาที่ยึดมั่นในสิ่งนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามุมานะมีความอดทน แล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆเนี่ยเพื่อให้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้ได้
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เพชรอาจารย์แอมนะครับที่ให้ข้อมูลสาระเกี่ยวกับการรับวัฒนธรรมจากต่างชาติมานะครับวันนี้ผมก็มีเสื้อแล้วก็พวงมาลัยนะครับที่จะมอบให้กับอาจารย์เพชรกับอาจารย์แอมนะครับ อาจารย์เพชรก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
รักที่ยิ่งใหญ่และ ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่วเขตคานทุกยามท่านทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้งพระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย พระ